ามสี่บ่กลับเลย
มาหอดหลังเวทีแล้วครับ ตอนนี้ครับพี่น้อง
คนที่จะแสดงกับดำดง
อืม
check sound นัดซ้อมตอน check sound นะคะ
ไปไปไป พ่อใหญ่แหลม
มีพ่อใหญ่แหลมพร้อมเนี่ยหูจักบ่ดำดงเขาเป็นไผน่ะ
เจ้าหูจักว่าดำดงพอ
บ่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 
หูจักบ่หูจักแต่ดำคือมือกันบ่
อะ
จักแต่ดำมือ
ยังค่ะ
หูจัก
เสียงเสียงอยู่ตารางค่ะ
หูจักแต่ดำมือบ่จักดำดง ซื้อตัวใดเลขอะซื้อตัวใด
นางเอกลิเกเขากำลังดัง
ซื้อหกหนึ่งฮอดหกห้า
มีเหมือนออกหกศูนย์มันนี่
เออ มันเบิดมันบ่ได้หาบ่ได้
แค่ไปแบ่งกับวัดอะวัดถูกไม่ใช่นิดๆเลยหก
วัดซื้อก็เห็นเขาซื้ออยู่ว่ามันหัวปีอยู่
เออ
อยู่เทิงหันน่ะ
โอ้การใช่บ่แมัน
แกได้ยักโต
มันใช้สิบแปดใบ
สิบแปดเอ้าหน่อย
อันวัดได้ได้พ่อลอยใบบ่
เฮ้อหน้าวิธีก็วันนั้นก็เกือบยี่สิบใบแล้ว
บ่
เออ
เยอะมาก
เอาผู้หมานผู้บ่หมานธรรมดาละเออ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปถามเขาพอกันใช่
เอาเขียงมาบ่แม่นหมอต้องหัน
เออ เปิด
มาเลยจ้ากินข้าวจ้า
ขึ้นเทิง
เปิ
อืมครับมากินข้าว
ด โอ้ย ดีใจน้ำเลยไอ้ดีใจน้ำ
โอ้ยมันก็ป้ายแดงเนาะมันก็ถือแม่นแม่น
เอาก็ดีใจน้ำเดผาดเล่ามาสองสามงวดดิแต่ซื้อมาอันบ่
แม่น แม่นได้ทุนคืน
เออ เออ ดีใจน้ำดีใจน้ำคุณน่ะมีมทั้งศูนย์หกทั้ง
คืน
ตอนจะดีใจเบิ่งทรัพย์สมบัติที่ซื้อมา
หกศูนย์ อืมหกสามมันก็เลขว่าหลายตัวเลยล่ะสามตัวหนึงสามหกศูนย์กลับไปกลับมาอุ้ย
เราเอาเด็กขั้นบ่ถึงเลขวันนี้คือบ่ซื้อ
เออโอ้ยแม่งเอ้ยกูตื่นเบิด
แล้วครูพระอินทร์ไปแล้ว
แม่น
อ
ว่าสิไปล็อกก็เด้
ืม
ถ้าบ่ถึงนี่คือสิบ่ซื้ออีกแต่ว่ารอบนี้ถือ
รถหมานตัวนี่มี
เพราะว่าเบิดหลายแง่งมัน
มีความรู้สึกจังไดครับ อืม
ดีใจอะเนาะ
หกศูนย์เต็มเต็มๆ
เปเปอร์
แม่น
เปเปอร์ลูก
เออห้องจนบ่
บ่ในห้อง
เจ้าอยู่ไสเจ้าอยู่บ้านอีหลาบ่
ในรถมันค้างไหม
โอ้อยู่นี่เห็นบ่โอ้มันค้าง
มัน จะเห็นมันค้างบ่
มันค้างมันก็เลยบ่รู้เรื่องมันบ่ว่ามันออกตัวใดจังซี่เห็นบ่
บ่รู้เรื่อง บัดมาเปิดมันมาเผามันน่ะเห็นแต่เลขหกศูนย์
เออ เออ
เอ้า มันแมนบ่
เออ
ก็เลยเปิดประตูออกมานั่งในรถผู้เดียว
เออ
บักซิดแลนมา ออกแล้วหกศูนย์มันห้องว่าสัน
เออ
มันขางมันขางทั่วโลกเลย
มันก็งามอยู่หกกับเก้ามันก็ตัวเดียวกัน
อืม
ศูนย์ทั้งบนทั้งล่างอีกแล้ว
จากขบวนออกหกสามศูนย์บ่มีหมองอยู่เลยข่อย
เออ โอ้ยส่ำนี้ก็พอละอืม วาสนาได้ส่ำนี้เอออิหยังนี่
เนาะ
เอาไอ้จะจะจำงวดอันอย่างลาแตกได้บ่
อืม
ฮะ
ออกเก้าหกน่ะหกตัวแต่เขาตัดบ่ได้การใช้ว่าคันซื้อน้ำกูมึงถูกระวังจ้ะ
อืม
ไว้ซื้อได้อมื้อน่ะ
บ่ซื้อข่อยซื้อแต่เจ็ดแปดข่อยฝากไปหน่อยซื้อข่อยมักเจ็ดข่อยซื้อเจ็ด
แม่นบ่
พี่แม่เดียวเพียงพี่มาเลยเก้าอืม
เจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้า เออ
เห็นไหมเนาะ
บัดนี้อันแม่น้อยได้ว่าได้แต่เจ็ดแปดเด้อว่าซั่นว่าเขาอันเบิดพะนะสมพื้นนำเจ้ามือแม่มันเนี่ย
แต่ละคนมักบ่คือกันนะนี่ข่อยมักแต่สีแล้วจะเป็นหยัง
ให้มันตายบ่นะเจ้ามือซุมันอันนี่
เนาะ
อันฮับพอฮับแม่มันหยังนั้นบ่ไอ้
อืม
ด่ามันจักบาทดู
เนาะคือเขาก่อน
เออ
หิวเขาวนะรุ่นเล็ก
เอ่อโอ้ยบ่ได้กินข้าวจนสั่นครับ พี่น้องครับอืมถือเลขเพิ่นดีใจเพิ่นผ่านมาหลายงวดแล้ว
อืม อ่า
เออ
โอ้บ่ถือจักเทื่อเนาะ
ลูกสาวเพิ่นให้โชคเด้
คนดื่มน้ำลายหลายนะพ่อเนาะหนาง่ายก็ดื่ม
ข้อยอยากให้เจ้าถือกแล้วไอ้
มื้อแลงนี่ถ้าเบิ่งโลด
เออ
จั่งใดก็ล้านแตกอุ๋งอิ๋งอะ
เออ
ตอนนี้มันหกเก้าแสนเก้าแสนสามเก้าแสนสี่
แต่ก็มาเลยปิดวงถึงอีกตั้งสองเดือน
เอาขี่รถมาเดชอุดมฝนตกไหม
บ่
มาฮอดนี่บัดบ่ตก
ตกคือกันมากแล้วก็มาลิ้นๆแล้วก็ไปเลย
เออ ปาดเจ้าของกินข้าวติเจ้าของ เอ้ย เป็นตาหักแต่ว่าอืมแฟน แฟนนี่
ฮะยังก็ได้
ผู้ปอเนี่ยนะ
ก็ที่รักอยู่ตรงเนี้ย
เอ้าอีเป็นกับผู้ก่อสิ
มึงมาว่าทีรักทีรักแล้วกูเตะตัวพับลงนี่เด้
เดี๋ยวกินอิ่มก่อน
ก็เป็นแฟนกันก็ไม่เรียกที่รักได้ยังไง
อืม
แฟนกับใคร
แสบบักหูก
นี่กับนี่
แล้วบอกมันไว้เว้าจังซี่ไอ้ข่อยแสบบักหูก
เจ้าบ่มาเบิ่ง
เขาชอบเกย์ค่ะ
ลง
เขาชอบเกย์
ลงมาอั่นตอนเขาถือเลขลงมา ผมคือพี่ปอบลงมา
เอ้
เฮ้ยข้อยว่า
ย มันสิเลขบ่ถามมันได้เป็น
บ่ได้ซื้อ
มันซื้อลอตเตอรี่สี่ใบพู้นเดะหกศูนย์
ถือ
เตี้ย
ถือแบบบ่ได้รู้ตัว
มีมโอ้ย อันเทวดาเขาก็อยู่ใส่คนจังซี่เนาะ
ว่าเขาบ่ได้ยังอืม
ฮะเทวดาเขาก็อยู่ใส่จังซี่เนาะซุ่มน้ำบ่อาบซุ่มหยังจังซี่แหม เอาอีหลีเด้
เจ้าถามข่อยกับพ่อข่อยเนี่ยทุกข่อยตายมาจัก
เออ
ตายมาหลายเทื่อแล้วเด้อเพิ่น
เทวดาเพิ่นบ่อยู่ใส่ผู้จังซี่เนาะอ้ายเนาะอืมอืม
เขาเรียกตน
เออ
เขาที่ตวนสัตว์
โอ้ยเสียบอกหมอนวดเจ้าในเด้อมื้อนี้คนขับรถเจ้าในข่อยสิไปนวดอยู่ปวดมาสองมื้อแล้ว
เจ้านั่งหลายแม่นเจ้านั่งหลายเจ้าก็ปวด
อันนอนพิง
จั่งใดก็ปวดคนขับรถ
แม่น
บ่นอนเอาหมอนพิงเตียงสิก็ปวดไหมปวดร้าวไปจังซี่แหม
บ่แม่นว่าหมอนรองกระดูกดอก
อยากเก๊กเก๊กจังซี่แหมเออ
น้ำซุปแล้วแซ่บๆ
มันคือดำมันคือดำแถวน้ำซุปดูกหมาบ่อ้าย
นั่นล่ะแฮ่งวิตามินดี
เออคือเออคือสดจนจะแซ่บแท้เออคือกันให้เนาะนี่สองคนนี่นี่แหมนี่แหม
พอแล้วพอแต่แนวนี้
ลูก ลูกสาวเจ้าคือพ่อวิไลนังสีแท้ๆ
พอแต่แนวนี้น้ำบ่ออก
เออ
น้ำออกบ่พอยังเหี่ยวใส่ส่งพร้อมจักข้อยเฮ็ดเวรเฮ็ดกรรมอิหยังไว้
เขาได้กรรมพันธุ์จากพ่อเนาะ
เออ เอา
ยื่นเด่นยื่นด้อย
อายหาเที่ยวเจ้าเฒ่าเจ้าไปน้ำหมู่บ่ไหวเจ้าก็เป็นอยู่บ้านเอาได้มันสองคนเนี่ยเอาไปอยู่น้ำซะ
อ้ายข่อยเว้าแล้ว
เอามันเป็นลูกบุญธรรมซะเปลี่ยนนามสกุลไปซะเจ้าว่าวิไลศิลป์โลด
อ้าย บ่ข่อยเว้าแล้วจะฟังข่อยข่อยบอกว่าพ่อเอามาข่อยเลี้ยงมึงเลี้ยงเจ้าของมันคุ้มอะนะ
อืม
อืมอีเหละ อยากอยู่เขาแต่ว่าจักสิกินอิหยัง
เอ้ยเอ้ย
ก๋วยเตี๋ยว
จะออกไปคอนเสิร์ตเนี่ยจะห้ามว่าว่าป้อมแปมอติพรเด้อ
ว่าหยัง
ป้อมแปมวิไลศิลป์ค่ะสันเด้อ
โอ้ยอย่าอย่าอย่าเสีย
อืม
ซื้อน้ำบ่อาบ
เจ้าของก็บ่อาบดอก แต่เจ้าของผันขาวเจ้าของก็เลยดูดี
จักใบก่อน
สิบหก
จักใบลอตเตอรี่
สิบหกใบ
บ่อีบัตรบ่แม่น50ใบพุ่นติ
โอ้ยวัดแห่งหลาย วัดมันบอกเขาเลยซื้อหกศูนย์ศูนย์หกตัวเดียวมันบัก
แม่นบ่บ่มันถือมา09พุ่นติ
แล้วมักศูนย์เด้
ถือกหมด
เออ0660ให้มันถือโลด
แต่หลาถือเลขหล่ะก็บ่รู้เรื่องหล่ะบ่ได้ซื้อ
ดีใจนำมันอยู่
วัดสิบดลถือดีดี
เขามีคาถาตัวเดี๋ยวเขาจะบอก
งานหยัง
เขาบอกเขาอยู่สุงวัดอีหลี
บอก
อืม อีหลีเด้
พี่ว่าเรารู้สึกสูงหมด
มันมีคาถา
นุ่นดำดงจะมาลำเรื่อง
มืออื่น อืม ได้สิบแปดใบก็สิบแปดสอง
สามหมื่น
อืม
หมื่นกว่า
ใต้ดินกับพ่อได้สุได้ปนได้แก
อื้มมาแล้ว
ว เออนั่นมาแล้วผู้หนึ่งนามว่า
โอ้
อืม
กินแม่
เอาเอามาเดี่ยวทำไมวันนี้มาไว
อืม
แฟนเขาโทรปลุก ก็ต้องเจอจั่งสี่ตัวซุ่มถามจังสิ
ปิดฝาก่อน อืม แมน
เออ
ใช่ เราก็รักกันดีทำไมต้องไปเอาคนอื่นมา
โอ้
เจบีแล้วจองเจอข่อย แล้วบอกกล้าเบาเลย
เว เวลารักกันก็บอกให้เราไปนวดไปบีบ
เจมีไนดารา
อ๋อ
อย่างเดียว
ฮะโอ้พระเอกฮอตดีบ่ปากดอกก็บ่ปากคือกันล่ะ แต่ว่าก็บ่ได้ซื้อปานใดดอกงวดนี้บ่ได้มีอารมณ์ซื้อเลขปานนั้น
อืม
คิดอยู่ว่าสิออกไปทัวร์บอกไปทัวร์อีหลีพูดน่ะเขาไปอัน58 7 8 7 9สมเพื่อนน้ำหนาเจ้ามือสมมันอัน
ซ้ำพ่อมันออกไปทั่วพวกลาถือกละ
อืมอีหลีอยากให้มันหวังสั่นล่ะ
บ่ออกมาไปทั่วไหม
เอาคลิปนี้ก็
ถ้ามันออกปกติพวกลาบ่ซื้อ
ขอแสดงความยินดีกับพ่อกานต์ชัย
พอได้ค่างวดรถสองงวดอยู่สามงวดอยู่
พ่อได้ค่างวดรถพ่อได้เป็นกำลังใจให้ลูกเต้าพ่อได้คุยกับ
แมน
ดาวแพงเนาะคันนี้ขุดด้วยนี่
FC อืม
ดาวสูง
มื้อแลง FC คาดว่าก็สิเอ่อสมทบทุนให้อีหล่าเพิ่มเติมอยู่ดอกติเพราะว่ามาไล่ปิดวงเด้เออผู้ใดผู้โศกผู้หมานำ
แมนแมนแมน แมนแมนแมน
กลุ่มปิดค่ะกลุ่มปิด
พ่อกานต์ชัยก็จะมี คันบ่มีวาสนาต่อกันบ่ได้ถือนำกันเด้แม่นบ่
แมนแมน
มองคันมีวาสนาต่อกันเออผู้อื่นเห็นบ่เห็นการใช้ทะเบียนรถยังหูจักเบิดนั่นล่ะ6360 03ผู้ลางคนก็บ่ซื้อ
ต้องไม่โศกอีหลีเลย ผมคนบ่ซื้อเด้ อืม
ผู้ลางคนคันมีวาสนาต่อกันนี่เพิ่นก็สิมีจูบมีเจ้าได้เห็นว่าจูบเจ้า
บ่มีดวงบ่ซื้อ
อืม ผู้ใดใดก็ดีใจนำครับพี่น้องครับบ่ได้ว่าดอกนะครับ
ครับผม
เออมันแนวบ่มีหักเอาสำหรับคลิปนี้ขอแสดงความยินดีกับพ่อกานต์ชัยนะครับ
ขอบคุณครับ เฮงๆปังๆครับผม ครับ สวัสดีครับนี่.